สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะ มื้อนี้ขออนุญาตมาใส่เสื้อคลุมเด้อ เพราะว่ามันหนาวแฮงเนาะ เพราะว่าอ่าเขาบ่ทันได้เปิดฮีตเตอร์เนาะ อากาศมันอยู่ที่ศูนย์องศาแล้วเนาะ คือมี เอฟ ซี หั่นล่ะเนาะได้แชร์เรื่องนี้มานะจากเพจเพจหนึ่งก็คือเพจอันผู้มีความหวังแบ่งปันน้ำใจนะ ซึ่งเพจนี่นะก็ตั้งขึ้นโดยที่ว่าเจ้าของเพจตัวจริงหันเขาอยู่อาศัยอยู่อันอเมริกาเนาะเป็นคนลาวนะ เราหันก็ตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราอยากช่วยเหลือนะคนลาวที่อยู่ในประเทศ ตั้งก็เพจนี้ขึ้นมานะเพราะว่าเราอยากช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสอยู่ในประเทศลาว อย่างเช่นว่าช่วยเหลือเรื่องการอ่าโรงเรียนเป้เพหรือว่าก่อสร้างโรงเรียนขึ้นให้เขาใหม่ แล้วก็อ่าหรือว่าบางเคสก็มีคนที่ว่าเราก็ช่วยเรื่องอ่า คนพิการนะ ที่มันตกทุกข์ได้ยากนะซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเนาะเราก็ได้ไปช่วยเหลือเคสหนึ่งเนาะเราก็ได้ประกาศผ่านเพจของเราหั่นแหละว่าใครอยากช่วยเหลือจังใดอยากระดมทุนช่วยเหลือบ่เนาะ ก็โอนเงินเข้ามาช่วยเหลือได้นะเราก็ได้ประกาศไป แล้วก็มีหลายคนอยู่เนาะได้โอนเงินไปช่วยเหลือน้องเพิ่นนะ แต่ว่าการช่วยเหลือของน้องเพิ่นเท่านี้เมืองยอดอูเนาะพงสาลีหันนะบ่พอใจนะเพราะว่าเฮ็ดเขาว่าไว้เฮ็ดเกินหน้าเกินตานะเฮ็ดบ่ถูกตามขั้นตอนบอกง่ายๆก็คืออยาก เงินนะ ที่เขาเอาไปอันช่วยเหลือนั่นและซึ่งการเราก็ได้ออกมาโพสต์เนาะว่าพวกเราได้ลบโพสต์นะ ของเด็กที่ด้อยโอกาสนะออกที่อยู่เมืองยอดอูพงสาลีเพราะว่ามันผิดใจบางคนนะ และการยังได้ประกาศออกว่าเงินที่โอนเข้ามาช่วยเหลือน้องเพิ่นหั้นนะทุกบาททุกสตางค์หันทุกกีบหันนะ เขาจะโอนกลับคืนให้กับอันผู้ที่โอนเข้ามาเนาะ ซึ่งในนี่เนาะเราก็ได้เขียนโพสต์ข้อความอีกว่าสบายดีทุกคนเนาะพวกเราได้ลบโพสต์ของน้องกำพร้าที่ด้อยโอกาสคนนี้ออกเหตุผลที่พวกเราบ่ได้เสนอเพิ่นนะ ตามขั้นตามตอนว่าของกฎระเบียบเพราะฉะนั้น เพิ่นจึงให้เฮาลบและบ่อนุญาตให้ช่วยน้องคนนี้ว่าหวังว่าอนาคตข้างหน้าสังคมอยากเห็นหวังว่าอนาคตข้างหน้าสังคมอยากเห็นพวกท่านเปิดกว้างหลายกว่านี้นะ เฮ็ดข้ามหน้าข้ามตาบ่ได้ได้การที่จะช่วยเหลือคนนี่มันต้องถ้าองค์กรมันต้องผ่านบ้านผ่านเมืองซะบ่ การที่ช่วยเหลือคนนี่นะโดยที่เขาก็มีองค์กรอยู่ในประเทศลาวหั้นนะมันบ่จำเป็นต้องผ่านบ้านผ่านเมืองเด้ เพราะว่าเมืองบ้านเมืองหันยังบ่ไปลงซอยน้องเพิ่นซ้ำนะยังเฮ็ดหูหนวกตาบอดอยู่ซึ่งน้องหันนะ อ่าเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากนะแล้วก็มีคำหนึ่งที่โพสต์อ่าผู้มีความหวังแบ่งปันในน้ำใจเนี่ยนะเราเคยโพสต์ว่า อ่าช่วยเหลือน้องแน่น้องหิวข้าวว่ะน้องอยากได้ข้าวกินนะ คือมันน่าสงสารก็ได้พวกเจ้านะ ก่อนหน้านั้นนะที่มีคลิปออกมานะซึ่งต้นโพสต์เพิ่นก็ได้ลบคลิปนี้ไปแล้วนะ ผู้ใหญ่อยู่ในเมืองอันยอดอูในพงสาลีหั่นนะ บ่เห็นดีที่จะให้อ่าองค์กรนี่หน่วยงานผู้มีความหวังนี่เข้าไปช่วยน้องเพิ่นนะ ให้เหตุผลว่าเฮ็ดเกินหน้าเกินตาข้ามหน้าข้ามตานะบ่เป็นไปตามขั้นตอน คืออยากจะฮู้ว่ามันต้องข้ามขั้นตอนใดนะในเมื่อ องค์กรใดองค์กรหนึ่งอยากยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขา มันต้องท่าให้ไผเซ็นนะ ถ้าเกิดว่าผ่านพวกเจ้านี่นะพวกเจ้าก็ต้องอยากได้เงินนำเขานะ พอเห็นคนโอนเงินเข้าไปซ่อยน้องบ่ได้เพิ่นว่าเฮ็ดข้ามหน้าข้ามตานะ และเป็นหยังพวกเจ้าจึงบ่เข้าไปช่วยเขาเองล่ะ คือป้าปล่อยให้อันเขาอยู่แบบอดอกยากๆถ้าเกิดพวกเจ้ามีน้ำใจคิดอยากจะช่วยเหลือน้องเพิ่นหั้นนะนะพวกเจ้าก็เข้าไปเองตัวนะ การเห็นคนลาวช่วยเหลือคนลาวนำกันหั้นนะมันเป็นการดีตัวว่าแห่งคนที่เขาตั้งองค์กรขึ้นอยู่ในประเทศลาวแห่งไปช่วยเหลือยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือน้องเพิ่นหั้นนะ ช่วยแบ่งเบาภาระสังคมอยู่ในประเทศลาวมันก็แห่งดีตัว เป็นหยังคือบ่ให้เขาไปช่วยเหลือ ถ้าเกิดว่าบ่ได้อันเศษเล็กเศษน้อยจากเขาในแนวใดก็บ่ให้เขาไปช่วยเหลือแม่นบ่ เห็นอยู่ว่าอ่าถ้าเกิดว่าพวกเจ้าคิดว่าเขาเฮ็ดข้ามหน้าข้ามตาพวกเจ้าหั่นนะพวกเจ้าคือเอาบ่เอาเสนอหน้าพวกเจ้าหั่นออกตั้งองค์กรขึ้นนะ ประกาศไผอยากช่วยเหลือน้องเพิ่นผ่านทางนี้ผ่านทางนี้มีปัญญาเฮ็ดอยู่บ่ล่ะ ก็บ่มีแม่นบ่ ย้านแต่เขาได้ลื่นนะย้านแต่น้องเพิ่นมีชีวิตที่ดีขึ้นย้านแต่น้องเพิ่นหัน อันได้รับโอกาส ด้อยพัฒนาทางความคิดอีดีจะกินทุกบาททุกเม็ดให้ได้อีดีเนาะโอ้นะเป็นจังซี่แหละประเทศบ่พัฒนาไปไสนะ คืออีตนหันอีตนน้องเพิ่นอยู่ไดนะหลายคนก็ออกมาในแซเขาแซไปบักหลายๆนะคือเขาก็อีตนน้องเพิ่นนะเขาก็ตั้งใจนะที่อยากจะช่วยเหลืออัน ข้าวสารอาหารแห้งนะหรือว่าซื้อเสื้อซื้อเกิบใหม่ให้น้องเพิ่นส่งเพิ่นน้องเฮียนจะได้มีความรู้หลายๆขึ้นนะ จะได้พึ่งพาตัวเองให้ได้นะ แต่พวกเจ้ากับบ่ยอมนะแนวใดก็ต้องให้ได้ผ่านพวกเจ้าจึงอันให้เข้าไปช่วยเหลือน้องนะถ้าบ่ได้ผ่านพวกเจ้า พวกเจ้าก็ว่าบ่ให้เขาเข้าไปช่วยเหลือนะให้ยุติบทบาทอยู่ในนั้นนะบ่ให้เข้าไปใกล้น้องเพิ่นอีกเจริญละประเทศนี่เจริญอย่างเดียวนะ คนทุกข์ก็คือต้องทุกข์ไปให้ถึงที่สุดนะ คือเป็นหยังคือบ่ปล่อยให้เด็กน้อยคนที่ด้อยโอกาสได้รับโอกาสการช่วยเหลือจากองค์กรจากการช่วยเหลือที่คนเขาตั้งใจที่จะไปช่วยเหลือ พวกเจ้าเฮ็ดแบบนั้นน่ะประกาศบ่ให้เขายุติแล้วพวกเจ้าเอาเข้าไปให้น้องเพิ่นกินบ่ล่ะซื้อเกิบใหม่ให้น้องเพิ่นบ่ซื้อซิ้นใหม่เสื้อใหม่ซื้อบิ๊กซื้อสอให้น้องเพิ่นไปเข้าโรงเรียนบ่ล่ะบ่เคยเบิ่งบ่เหลียวแลน้องเพิ่นนะนั่นคือลูกหลานอยู่ในบ้านเจ้าเองได้นั่นบ่แม่นลูกหลานไผนะในเมื่อเจ้าเป็นหัวหน้านะอยู่ในหมู่บ้านนั่นเจ้าควรที่จะให้เขาเข้าไปช่วยเหลือนะเจ้าควรที่จะเปิดอกเปิดใจแสดงความยินดีกับเขานะบ่แม่นที่เจ้าอยากได้มกเม็ดกับเม็ดเงินที่คนที่เขาโอนเข้ามาช่วยเหลือน้องเพิ่นอยู่นั่นหาเงินบ่เป็นจ้องแต่จะขอทานหรือว่าเอากับคนที่เขาไปช่วยเหลือคนทุกข์คนยากนะบาปเด้อนะบาปไปเฮ็ดนะปะให้น้องเพิ่นได้รับโอกาสนะแฮ่งเด็กน้อยได้รับโอกาสดีหลายปานใดประเทศก็สิแฮ่งพัฒนาขึ้นไปหลาย เสียดายที่ประเทศลาวหันบ่มีหน่วยงานผู้ใดที่จะมากวดสอบเรื่องพวกนี้นะอันที่จริงนะเจ้าควรจะดีใจกับลูกหลานอยู่ในบ้านเด้อนะที่มีหน่วยงานดีๆยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาให้พวกเขาได้รับโอกาสดีๆพ้นจากความทุกข์ยากนะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะในเมื่อพวกเจ้าเป็นหัวหน้าประจำบ้านนะอย่าสู้ไปอิสาเด็กน้อยอย่าสู้ไปอยากได้เงินที่เขาโอนมาช่วยเหลือคนที่อยู่อ่าในหมู่บ้านของเจ้านะลูกหลานของพวกเจ้านะฮู้ไปฮอดสายอายไปฮอดนั่นนะ